สวัสดีค่ะ ดูดวงกับเก้า ได้กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ ดูดวงราศีธนู เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ มี ยี่สิบสี่ เรื่องค่ะ มาดูว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ เรื่องที่หนึ่ง การงาน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่องที่สอง การเงิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องที่สาม การเดินทาง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เรื่องที่สี่ โชคลาภ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่องที่ห้า การเรียน การเรียนเพื่อ เลื่อนชั้น การเรียนพิเศษ การเรียนวิชาชีพ การเรียนเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะ การเรียนเพื่อเพิ่มทักษะต่างๆ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องที่หก ความรัก ความรักของ หวานใจดวงใจสุดที่รักสิ่งล้ำค่า <laughs> เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีเรื่องราวที่ต้องรับมือแต่ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ เรื่องที่เจ็ด การขายที่ดิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ เรื่องที่แปด การขายบ้าน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรื่องที่เก้า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไหม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรื่องที่สิบ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไหม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับมือได้ค่ะ อีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าประมาทก็อาจเกิดขึ้นได้ค่ะ เรื่องที่สิบเอ็ด การมีบ้านใหม่ การมีบ้านใหม่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรื่องที่สิบสอง การออกรถใหม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ เรื่องที่สิบสาม เรื่องของที่อยู่อาศัย หรือเลขที่บ้านที่กำลังอยู่ หรือเลขที่บ้านที่กำลังจะไปที่บ้านใหม่ หรือเลขที่ห้องที่กำลังอยู่ หรือเลขที่ห้องที่กำลังจะไปที่ห้องใหม่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรื่องที่สิบสี่ สุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตใจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรื่องที่สิบห้า การสอบข้าราชการ การสอบเข้ามหาวิทยาลัย การสอบเข้าสถานที่ต่างๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรื่องที่สิบหก การค้าขาย ค้าขายออนไลน์ ค้าขายตามข้างถนน ค้าขายตามห้างสรรพสินค้า ค้าขายตามตลาดนัด ค้าขาย ตามตลาดสด ค้าขายออนไลน์ <laughs> พูดไปหรือยังค้าขายออนไลน์เมื่อกี้นี้ เอาเป็นว่าค้าขายทั้งหมดอะครอบคลุมทั้งหมดค่ะ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรื่องที่ สิบเจ็ด การใช้หนี้ การใช้หนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องที่ สิบแปด การเลิกกับมือที่สาม การเลิกกับมือที่สาม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรื่องที่ สิบเก้า การติดทหาร ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรื่องที่ สิบเก้า เนี่ย การติดทหาร ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรื่องที่ ยี่สิบ มีเจ้ากรรมนายเวรตามไหม ตอนนี้มีตามแค่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีตามแค่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เรื่องที่ ยี่สิบเอ็ด การชนะคดีความ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ เรื่องที่ ยี่สิบสอง การออกจากเรือนจำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อไปก็คือเรื่องที่ ยี่สิบสาม การมีลูก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรื่องที่ ยี่สิบสี่ ความสมหวัง ความสมหวัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยก้าวกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ก้าวค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ ขอให้ความรักของทุกคนสมหวังค่ะ ขอให้มีทางออกที่ราบรื่นสำเร็จสมหวังค่ะ ขอให้มีความร่ำรวยเยอะๆค่ะ ขอให้ความรักของทุกคนสมหวังค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ